สวัสดีครับแฟนเพจกบฏลูกหนัง วันนี้ยังอยู่กับผมครับแบงค์กบฏลูกหนังจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลกันครับ ดีใจกับสมาชิกพี่ๆน้องๆในกลุ่มด้วย เมื่อคืนครับแนวทางในกลุ่มบวกเหมือนเดิมครับ ทั้งตัวเต็งตัวสเต็ปแล้วก็ตัว วี ไอ พี พี่ๆท่านไหนครับ ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้นะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก แอดมาแล้วอย่าลืมทักหาผมได้เลย และสุดท้ายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ ผมคัดเน้นๆ มาให้ สี่ คู่เป็นโปรแกรมบอลโลกทั้งหมด เริ่มที่คู่แรกครับ ทีมชาติแคนาดาเจอกับทีมชาติโมร็อกโก สถิติคู่นี้พวกเขาเจอกันแค่หนึ่งนัด เป็นฝั่งโมร็อกโกครับที่ชนะขาดไป สี่ ประตูต่อศูนย์นัดนี้สำคัญมากครับกับทีมชาติโมร็อกโก พวกเขาขอแค่เสมอก็เข้ารอบ ด้วยเกมลุกที่ยังเชื่อใจได้ แถมเกมรับก็ไม่ได้แย่ครับ แคนาดาไม่น่าต้านไหว ดูจากรูปเกมทรงที่แล้ว ถึงจะมีของอยู่บ้างครับ แต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาพลาดและหลุดกันง่ายๆ ยิ่งพวกเขาตกรอบไปแล้วด้วย น่าจะมีการ rotation นักเตะ ให้สัมผัสกับบรรยากาศฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยราคาที่ออกมาครับ โมร็อกโกต่อครึ่งต้นเสาไฟฟ้า ผมมองว่านี่คือราคาล้มโต๊ะ ดังนั้นครับ แนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ผมเลือกเชียร์โมร็อกโกโก้แน่นอนครับ คู่ที่สองครับ ไปที่ทีมชาติโครเอเชียเจอกับทีมชาติเบลเยียม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับ หก นัดหลังสุด ค่อนข้างสูสี แต่เป็นเบลเยียมครับที่ทำได้ดีกว่านิดหน่อย พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมนี้ครับบอกได้เลยฟันธงยากสุดๆอาจถึงขั้นต้องดูกันหน้างานเลย แต่ถ้าให้เชียร์ครับ ผมเลือกที่จะซื้อระบบทีมของโครเอเชียดีกว่า ยิ่งเบลเยียมครับ มีข่าวเรื่องทีมแตกทะเลาะกันถึงขั้นต้องแยกกันซ้อม แถมทรงการเล่นก็ห่วยจัด นักเตะหมดสภาพ ขายได้แต่ชื่อ และยิ่งราคาที่ออกมาครับ เบลเยียมต่อไม่ถึงครึ่งต้นเสาไฟฟ้า ผมมองว่านี่คือราคากินนิ่ม ดังนั้นครับแนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ ผมเลือกเชียร์โครเอเชียเฮรับซับ มาต่อกันที่คู่ที่สามครับ ระหว่างคอสตาริกาจะเจอกับเยอรมัน สถิติทั้งสองทีมครับ เจอกันแค่หนึ่งนัด และเป็นเยอรมันที่ชนะไป สี่ ประตูต่อสอง เกมนี้ครับ ขุนพลอินซิเล็กไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากชนะเท่านั้น ส่วนคอสตาริกาครับ พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบกว่า น่าจะมาเล่นแบบรัดกุม จอดรถบัสแบบเต็มตัว ซึ่งดูแล้วแนวรุกเยอรมันชุดนี้ไม่น่าจะยิงขาดครับ ดูทรงขาดขาดเกินเกินยังไงไม่รู้ ยิ่งราคาที่เปิดออกมาครับ เยอรมันต่อวัวตายควายล้มครับ เกือบสามแผ่นปูน ผมมองว่านี่คือราคาแดกโต๊ะ ดังนั้นครับแนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ ผมเลือกเชียร์คอสตาริกาซ่ารับตังแน่นอน คู่สุดท้ายของคลิปนี้ครับจะเป็นทีมชาติญี่ปุ่นเจอกับทีมชาติสเปน สถิติคู่นี้ครับเจอกันแค่หนึ่งนัด แล้วเป็นทีมชาติสเปนที่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทัศนะเกมนี้ครับมีสิทธิ์ออกเสมอสูงมาก ฝั่งญี่ปุ่นพวกเขาคงไม่บ้าจี้ที่จะเปิดเกมแลกสู้กับทีมชาติสเปน แถมด้วยสไตล์การเล่นครับของกระทิงดุที่เน้นการครองบอลจ่ายกันไปจ่ายกันมาจ่ายจนลูกบวชดูทรงแล้วต่างฝ่ายอยากเสมอกอดคอกันเข้ารอบ และยิ่งราคาที่เปิดออกมาครับสเปนต่อหนึ่งต้นกว่าๆและราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ผมมองว่านี่คือราคารับตังค์ดังนั้นครับแนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ผมเลือกคู่นี้สกอร์ต่ำแน่นอนครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับให้กับทีมงานและตัวผมเอง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ